วิธีการก่อไฟเตาถ่าน ไม้สน ไม้เชื้อไฟ มีด อิโต้
เกรียกเรียกว่าเกรียกเชื้อไฟครับ
ให้มีขนาดเล็กๆ ประมาณสัก ทำเป็นกองไฟน้อยๆได้ สัก1กองไฟดูขนาด เล็กๆนะครับ ยิ่งเล็กๆยิ่งดี ประมาณสักเท่านี้ครับ แล้วก็ใช้ เรียงถ่านให้ในเตาให้เป็นลักษณะกระโจมแล้วเอาถ่านก้อนเล็กๆสุมไว้ข้างบน นะครับ แล้วก็จุดไม้สน ลงไป ไม้สนจะทำให้ติดไฟได้ดีครับ แล้วก็พยายามเอาถ่านก้อนเล็กๆใส่ข้างบน นะครับ ก็อย่างนี้ก็ให้มันมีอากาศออกมาบริเวณด้านข้างจะทำให้ไฟติดดี รอให้ไฟลุกแล้วก็เติมถ่านก้อนใหญ่เข้าไปเสร็จแล้วครับ